สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำแนะนำโปรเจกต์จบนะครับ มีชื่อว่า Risk Manager ครับ เป็นเกมที่ใช้ส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียนในวิชา Project Management นะครับ ก็คือต้นแบบจะมาจากเกมการ์ดครับ แต่ของผมจะทำเป็นเกมบนคอมพิวเตอร์ครับ เป็นเกมออนไลน์ครับ ก็มาดูเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะล็อกอินไปก่อนครับ นะครับผม ล็อกอินไป ก็คือเกมของเราเนี่ยครับ จะพัฒนาตามขั้นตอน Waterfall Model นะครับ ในหน้าพวกนี้ก็จะเป็นหน้าแนะนำเกี่ยวกับเกมนะครับ ว่าความเสี่ยงคืออะไร แล้วก็ Waterfall Model เนี่ย มีอะไรบ้างที่เราจะต้องวางแผนการจัดการในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็ขอข้ามตรงนี้ไปเร็วๆเลยละกันครับ เพราะว่าไปอ่านได้ครับ มันจะเป็นเนื้อหา ก็ตรงนี้นะครับเป็นหน้าที่เริ่มเกมจริงๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าของการบอกว่า รายละเอียดขั้นตอนแรกของ Waterfall Model คือ Requirement State ว่าในขั้นตอนนี้อาจจะมีความเสี่ยงไหนที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เป็นพิเศษนะครับ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดรายบอกนะครับพอมาถึงตอนนี้ครับ เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องวางแผนจัดการความเสี่ยงนะครับ ว่าจะจัดการอันไหน เรามาดูได้ก็คือมันจะมีการป้องกันสามแล้วนะครับ ตรงนี้คือใช้เงินทุนมากสุด แต่ว่าสามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เงินทุนก็ลดลงมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าผมเลือกป้องกันอันนี้ อันนี้สามความเสี่ยงนะครับ ก็กด submit ไป พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เนื่องจากขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของ Waterfall Model ครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นของความเสี่ยงไม่เท่ากัน ดังนั้นเราก็ต้องแรนดอมว่าจะมีความเสี่ยงทั้งหมดเกิดขึ้นทั้งหมดกี่ความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตอนแรกเลือกได้สี่นะครับ ตรงนี้ก็ stop ไป ก็สี่บวกศูนย์ก็เป็นสี่นะครับ ก็กด submit ไปสำหรับส่วนของหน้าจอนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือส่วนที่แสดงข้อมูลผู้เล่น ส่วนที่แสดงผลของการ์ด แล้วก็ส่วนของรายชื่อความเสี่ยงที่เราเลือกจะป้องกันนะครับสำหรับส่วนสำหรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ จะมาจากไหนก็คือระบบจะเป็นคนกำหนดขึ้นมาให้ครับ มาดูหน้าตาของจอของฝั่งระบบนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งของแอดมินครับ ที่บอกว่ามีผู้เล่นคนไหนล็อกอินเข้ามาบ้าง แล้วก็เงินทุนเท่าไหร่ครับ แล้วก็กด เพื่อที่เราจะ random ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับเอามาดู log ก่อนแล้วกันครับว่าเราสามารถดู ดูว่าผู้เล่นแต่ละคนเลือกความเสี่ยงได้มามาบ้างครับ ก็อย่างตอนนี้เราเข้ามาใช่ไหมครับ ก็จะดูของผู้เล่นคนที่หนึ่งได้ว่ามีการเลือกเข้ามาสามความเสี่ยงครับ สำหรับการ random ก็คือ random ไป แล้วกด press me มันก็จะ random ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด นะครับ แล้วกด send ไปครับ พอกดเข้ามาเมนู กลับมาที่หน้าจอเกมนะครับ แล้วก็กด stop นะครับ มันก็จะ มีความเสี่ยงเกิดขึ้นมา แล้วก็จะมี damage กับ กับเงินทุนของเรานะครับ กด start ไปให้ครบสี่ครับ สังเกตดูว่าเงินจะลดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กด next ไปครับเนี่ยครับ ก็จะวนตามขั้นตอนของ waterfall model อย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่ก็คือภาพรวมของเกมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ